สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย กำหนดการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการพัฒนา และขับเคลื่อนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงรายติดดาว ก้าวสู่องค์กรคุณธรรมปีที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มุ่งเน้นการสร้างคุณค่างานพัฒนาชุมชนบูรณาการทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่าย และทำงานเคียงข้างประชาชน ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และในหลวงรัชกาลที่ สิบ สืบสานรักษาต่อยอดเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย โดยกำหนดการดำเนินการตามแนวทางการพัฒนา ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านบริหารดี จำนวน สาม ประเด็น ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง ภาวะผู้นำการนำธรรมาภิบาล Mindset ในการเป็นแบบอย่างที่ดี เช่นการปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดีมีคุณธรรมจริยธรรมการใช้และสวมใส่ผ้าไทย หนึ่งจุดสอง แผนกลยุทธ์ด้านพัฒนา งานงบระบบคน มีคำสั่งมอบหมายงาน คำสั่งโซน จัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู หนึ่งจุดสาม ระบบงานและกระบวนงาน หลักการทรงงาน กำหนดแผนติดตามสนับสนุนกิจกรรมระดับโซน การนิเทศติดตามการขับเคลื่อนงานตามยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน สอง ด้านประสานงานดี ภาคีมีส่วนร่วม จำนวน สอง ประเด็น ได้แก่ สองจุดหนึ่ง ประสานงานภายในเครือข่าย มีการส่งเสริมและสนับสนุนองค์กรภาคีเครือข่าย ให้มีการขับเคลื่อนกิจกรรมตามภารกิจและตามนโยบายกระทรวงกรมจังหวัดและอำเภอ ได้แก่การประชุมเสริมสร้างศักยภาพองค์กรสตรี เพื่อขับเคลื่อนการขจัดความยากจน การประชุมคณะกรรมการเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ระดับจังหวัด สองจุดสอง ประสานงานภายนอกภาคีเครือข่าย มีการประสานงานทั้งภายในและภายนอกภาคีเครือข่าย ได้แก่ติดตามการสร้างความมั่นคงทางอาหารในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กร่วมกับแม่บ้านมหาดไทย การส่งเสริมด้านการตลาดสำหรับผลิตภัณฑ์สิ่งทอตามแฟชั่น และไลฟ์สไตล์ สู่ตลาดเชิงพาณิชย์ จัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อนำรายได้ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสในชนบท จัดกิจกรรม เชียงรายเลอค่า สานสัมพันธ์คณะกรรมการพัฒนาสตรีภาคเหนือ รวมใจเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุก
สาม องค์กรคุณธรรม จำนวน ห้า ประเด็นหลัก ได้แก่ สามจุดหนึ่ง พอเพียงมีการรณรงค์การใช้ถุงผ้า การพกแก้วน้ำส่วนตัวและการประหยัดทรัพยากร โดยการใช้กระดาษรียูส สามจุดสอง วินัย กิจกรรมออมวันละบาทสร้างสุขสร้างรอยยิ้ม ส่งเสริมองค์กรคุณธรรมกิจกรรม ห้าส สามจุดสาม สุจริต การประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านการทุจริต ภาพแสดงเชิงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริต สามจุดสี่ จิตอาสา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาณวัดฝั่งหมิ่น กิจกรรมหนึ่งเจ้าหน้าที่หนึ่งครัวเรือนยากจน ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเฉลิมพระเกียรติ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาณหนองโดดบ้านฟาร์ม ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สามจุดห้า กตัญญู การแสดงออกความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติกษัตริย์ และกิจกรรมรดน้ำดำหัวข้าราชการบำนาญและพัฒนาการจังหวัด เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ สี่ บริการดี จำนวน สอง ประเด็นหลัก ได้แก่ สี่จุดหนึ่ง One Stop Service บริการงานในสำนักงาน สำนักงานสะดวก อุปกรณ์ใช้งานการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน บรรยากาศภายในสำนักงานดีสะอาด สี่จุดสอง คลิกชุมชนและสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี บริการงานในชุมชน มีบริการสนับสนุนการใช้ประโยชน์คลิกชุมชน มีการประชาสัมพันธ์การใช้ประโยชน์คลิกชุมชนอย่างต่อเนื่อง ห้า ประชาชนมีคุณภาพชีวิตดี จำนวน สาม ประเด็นหลักได้แก่ ห้าจุดหนึ่ง ประเมินตามเกณฑ์ สิบ ข้อบวก หนึ่ง ข้อการรายงานตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน ห้าจุดสอง ผลลัพธ์ตามตัวชี้วัด เค พี ไอ การขับเคลื่อนตัวชี้วัดอย่างมีประสิทธิภาพ ห้าจุดสาม นวัตกรรมการจัดการองค์ความรู้มีการจัดทำอินโฟกราฟิกในการสรุปงาน ทำให้เกิดการพัฒนางาน การพัฒนาคน พัฒนาองค์ความรู้ สำหรับนักวิชาการพัฒนาชุมชนผู้รับผิดชอบประเด็น สิบบวกหนึ่ง ดังนี้
สวัสดีค่ะ นางสาวกาญจนาเงาเงินค่ะ นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการค่ะ การพัฒนาศักยภาพศูนย์เรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลค่ะ โดยใช้โมเดลทางรอดสู่ความยั่งยืนด้วยความพอเพียง สร้างภูมิปัญญาขยายผลต่อยอด สร้างการพัฒนาด้วยเครือข่ายที่บูรณาการค่ะ
กิจกรรมการสร้างความมั่นคงทางอาหารของจังหวัดเชียงราย ปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดความสำเร็จคือ มีการประสานงานร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอ ในการขับเคลื่อนกิจกรรมให้บรรลุผลตามเป้าหมาย สอง มีการขับเคลื่อนกิจกรรมการสร้างความมั่นคงทางอาหารร่วมกับภาคีเครือข่ายหน่วยงานต่างๆในจังหวัดเชียงราย จนทำให้เกิดผลสำเร็จ และมีประสิทธิภาพในการทำงานเป็นอย่างดี
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวแสงวันสมปาน นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการพิเศษ ขับเคลื่อนการดำเนินงานผ้าไทยใส่ให้สนุก โดยยึดหลัก การทำงาน สืบสาน รักษา ต่อยอด โดยการเชื่อมโยง ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ ในการพัฒนาผ้าไทยสู่ความยั่งยืน สู่ Sustainable Fashion
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุชัยพินิจค่ะ ผู้รับผิดชอบงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งเป็นประเด็นเน้นย้ำของอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนประเด็นที่สี่ค่ะ
ยึดหลักการขับเคลื่อนงาน ทบทวน จัดขบวน ชวนทำ สนับสนุน และถอดบทเรียน เริ่มจากทบทวนครัวเรือนเป้าหมาย จัดขบวนกลไกการขับเคลื่อนงานในทุกระดับ ชวนทำโครงการที่สนับสนุนงานสจพได้แก่ โครงการหนึ่งเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนหนึ่งครัวเรือนยากจน โครงการออมวันละบาทสร้างสุขสร้างรอยยิ้มสร้างองค์กรคุณธรรม โครงการเชียงรายสานฝันปันสุขสร้างรอยยิ้มปีที่เจ็ด และโครงการฝึกอบรมอาชีพให้กับผู้มีรายได้น้อย สนับสนุนการดำเนินงานของอำเภอ ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุน และติดตามการดำเนินงาน จากนั้นถอดบทเรียนการดำเนินงานเพื่อพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพ การดำเนินงาน หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อป มีทิศทางในการขับเคลื่อนงานดังนี้ หนึ่ง การส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น สอง การพัฒนาผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป สาม การพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อป สี่ การส่งเสริมช่องทางการตลาด ห้า การเชื่อมโยงโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการขับเคลื่อนงานโอท็อปใช้กระบวนการ ดี ซี เอ็ม อาร์ ดังนี้ D Data ข้อมูล C Communication การสื่อสาร M Monitor กำกับติดตาม R Report รายงานผล ส่งผลให้การดำเนินงานบรรลุเป้าหมาย คนสำราญ งานสำเร็จ
สาม สี่ ห้า กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สู่คุณธรรมนำเงินทุน ปลดหนี้ด้วยความดีสตรีเชียงราย ป้องกัน แก้ไข รักษา ด้วยการตรวจสอบ ติดตาม ต่อเนื่อง และต่อเติม ขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ห้า มิติด้วยกลไกแห่งการเรียนรู้ พัฒนา ต่อยอด สู่ผลลัพธ์ พชเชียงราย องค์กรคุณธรรม บุคลากรในสังกัดมีคุณธรรม กาญจนาศรีพงษ์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ
สวัสดีค่ะ หฤทัยใจสุข นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ กลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบงานภารกิจสำคัญในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลจปฐและคลิกชุมชนนะคะ ในส่วนของการขับเคลื่อนงานในฐานะนักวิชาการก็จะมีหน้าที่ในการที่จะศึกษาเรียนรู้ในเนื้อหาหลักเกณฑ์การทำงานเป้าหมายของงานนะคะ ว่าจะต้องขับเคลื่อนด้วยกระบวนการอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะต้องมีหน้าที่สื่อสารถึงผู้ปฏิบัตินะคะ ซึ่งจะต้องสานสัมพันธ์กับนักวิชาการพัฒนาชุมชนในระดับอำเภอนะคะ แล้วก็ผู้จัดเก็บข้อมูลหรืออาสาสมัครที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่จะ ได้สร้างความเข้าใจในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลจปฐหรือการใช้งานคลิกชุมชน ซึ่งเป็นเครื่องมือสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่นะคะ ก็ในส่วนนี้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีใน การทำงานระหว่างทีมงานภาคีเครือข่ายก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้งานประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันศิริลักษณ์ผลจันทร์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รับผิดชอบงานกองทุนชุมชน งานกองทุนจะดีจะพัฒนาได้ดีต้องมีถอฐาน ซึ่งในที่นี้หมายถึงทุกกองทุนเราต้องมีฐานข้อมูลในการจัดระดับการพัฒนา เมื่อรู้ว่าอยู่ในระดับใด เราก็สามารถพัฒนาสู่ความเข้มแข็งได้ค่ะ
กลยุทธ์สามสขับเคลื่อนบริษัทประชารัฐรักสามัคคีเชียงรายวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด กลยุทธ์ที่หนึ่งสะสาง หนึ่ง ทบทวนแผนการดำเนินงานของบริษัทและปรับเปลี่ยนโครงสร้างบุคลากร สอง สะสางสินค้าคงค้างและสะสางบัญชีของบริษัท กลยุทธ์ที่สอง ส่งเสริมประกอบด้วยส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเจ้าหน้าที่พชเชียงรายและคณะกรรมการบริษัท สอง ส่งเสริมให้บริษัทจัดเวทีประชุมหารืออย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ สาม ส่งเสริมให้บริษัทใช้มาตรการควบคุมการเงินอย่าง ใกล้ชิดชัดเจนและเป็นรูปธรรม สี่ ส่งเสริมให้บริษัท หาช่องทางรายได้ในหลากหลายรูปแบบ กลยุทธ์สนับสนุน หนึ่ง สนับสนุนกิจกรรมของบริษัทที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อบริษัทประเทศชาติและ สังคม สอง ประสานบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง สาม บูรณาการแผนงานกิจกรรมของพชเชียงรายในการสนับสนุนกิจกรรมของบริษัท
ส่งผลให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงรายมีผลการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จดังนี้ หนึ่ง การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง การประกวดกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม การคัดเลือกคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ การคัดเลือกบุคคลคุณธรรมและหน่วยงานคุณธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า การจัดทำสารสนเทศ ตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หก การจัดทำสารสนเทศ ตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับเขตตรวจราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด การคัดเลือกสำนักงานพัฒนาชุมชนที่มีผลการดำเนินงานด้านสารสนเทศดีเด่นและระดับดีโครงการพัฒนาชุมชนดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แปด การบริหารหนี้เกินกำหนดชำระกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีร้อยละ หนึ่งจุดสี่แปด อันดับหนึ่งของประเทศ ข้อมูลณวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกเจ็ด เก้า ผลการเบิกจ่ายงบประมาณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้าแปด ข้อมูลณวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกเจ็ด สิบ รางวัลเชิดชูเกียรติกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบจุดหนึ่ง รางวัลชมเชยเข้ารอบ สิบสอง ทีมระดับประเทศการประกวดเดินแบบ การแต่งกายผ้าไทยใส่ให้สนุก สิบจุดสอง รางวัลชนะเลิศการแต่งกายผ้าไทยทีมดีเด่นตามโครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี พลังสร้างสรรค์เศรษฐกิจชุมชนสู่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขอย่างยั่งยืน สิบจุดสาม รางวัลการบริหารหนี้เกินกำหนดชำระต่ำกว่าร้อยละสิบดีเด่นระดับประเทศ สาม ปี สิบเอ็ด ประกาศเกียรติคุณข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการดีเด่นกรมการพัฒนาชุมชนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดเชียงราย สิบสอง ประกาศเกียรติคุณข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการดีเด่นกรมการพัฒนาชุมชนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทพัฒนากรขวัญใจชุมชน นางนฤมลกระจงกลางนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สิบสาม ประกาศผลการประกวดสุดยอดผ้าจังหวัดเชียงรายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ สิบสามจุดหนึ่ง รางวัลชนะเลิศสุดยอดผ้าจังหวัดเชียงรายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนหนึ่งรางวัล ได้แก่ นางสุขาวดีติยทะอำเภอเชียงของ สิบสามจุดสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจำนวนหนึ่งรางวัล ได้แก่ นางมาลีธรรมวงศ์ อำเภอเชียงของ สิบสามจุดสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจำนวนหนึ่งรางวัล ได้แก่ นางศรีวรวงชัย อำเภอเชียงของ สิบสี่ รางวัลสตรีดีเด่นการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงมหาดไทยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดเชียงรายมีจำนวนสองคน ได้แก่ หนึ่ง นางสลักจิตติยภัยรัตน์ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงราย สอง นางมาลี ยันยศรี รองประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงราย
ความสำเร็จของการพัฒนาองค์กร ภายใต้การขับเคลื่อนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงรายติดดาว ก้าวสู่องค์กรคุณธรรมปีที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผลการประเมินดังนี้ ดาวทองหนึ่งดวงจำนวน ห้า อำเภอประกอบด้วย อำเภอเวียงเชียงรุ้ง อำเภอพญาเม็งราย อำเภอขุนตาล อำเภอป่าแดด และอำเภอเวียงป่าเป้า ดาวทองสองดวงจำนวน สิบสอง อำเภอประกอบด้วย อำเภอพาน อำเภอเทิง อำเภอเวียงชัย อำเภอเวียงแก่น อำเภอแม่สวย อำเภอแม่สาย อำเภอเชียงแสน อำเภอแม่จัน อำเภอเชียงของ อำเภอแม่ลาว อำเภอแม่ฟ้าหลวง และอำเภอดอยหลวง สำนักงานพัฒนาชุมชนติดดาว ระดับสุดยอดดาวทองสามดวงจำนวนหนึ่งอำเภอคือ อำเภอเมืองเชียงราย